กำไรจุกๆวันนี้ครับ EA ของเราเก็บกำไรไป 23.93% ของกลยุทธ์สอนของเรานั่นเอง เราไปดูกันครับมันทำงานกันยังไง ตอนนี้คือผมอัดวิดีโอนะครับตอน 4 ทุ่ม <coughs> แล้วก็เร่ง speed นิดนึงนะครับ ตอนนี้ EA ก็คือออกออเดอร์ผิดไม้ก็เริ่มแก้ไม้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกออเดอร์แก้ไม้ตอนที่เราไม่อยู่หน้างานนะครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มก็ออกออเดอร์ไปเองครับเพื่อแก้ไม้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังแก้ไม้อยู่ครับแล้วก็จะสังเกตเห็นครับว่า EA ของเราก็เริ่มปรับ TP ขึ้นไปด้วยครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นไปเอง แก้ไม้เอง ปรับ TP เอง รวบไม้เอง แล้วเราไปดูกันครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ จะเริ่มตี 1แล้ว EA ยังแก้ไม้อัตโนมัติออกไปครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงEUR ยังวิ่งขึ้นอยู่นะครับ ราคา EUR USD ยังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังแก้ไม้อยู่ครับ แม้ว่ามันจะวิ่งแรงมากๆ แต่ด้วยสูตรคำนวณที่เราสร้างขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถครอบคลุมนะครับ สิ่งนี้ได้ ตอนนี้ก็กำลังจะปิดออเดอร์ ปิดไหม ปิดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้วตอนตี 2นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย คุณสังเกตได้นะครับ แล้วก็เริ่มออกออเดอร์ถัดไป เพื่อเก็บกำไรครั้งครั้งถัดไปครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าออกออเดอร์มาเพิ่มอีก 2 ไม้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เปิดมาตอนเช้าปิดกำไรไป 23.95%
สำหรับใครที่อยากได้ EA ตัวนี้ไปใช้นะครับ โค้ดแจกให้ฟรี คุณสามารถคลิกลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยครับ